สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อสุรเชษฐ์มังสชาติครับ เป็น Specialist Software โปรแกรม SolidWorks Electrical นะครับ ซึ่งจะพาท่านเรียนรู้ในส่วนของการใช้งานโปรแกรม SolidWorks Electrical ของทั้ง Schematic และ 3D นะครับผม เอาล่ะจะในแผ่นนี้นะครับ ก็คือเราขอบเขตจะอยู่ที่ Schematic นะครับ ก่อนจะเริ่มเรียนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา ติดตั้งในส่วนของ Exercise ก่อนนะครับ ก็ในแผ่น DVD ที่เรามีนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ SolidWorks Electrical 2D นะครับ ให้เรา ดับเบิลคลิกนะครับ Open ขึ้นมานะครับ ก็จะมีไฟล์ตัวนี้อยู่นะครับ ภายในไฟล์ตัวนี้คือ zip ที่ zip ในส่วนของ Exercise ไว้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ หลังจากที่เราดับเบิลคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด yes นะครับ ทีนี้นะครับเขาก็จะถามหาว่า จะให้เราเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือให้เก็บไว้ที่ default ครับ drive C SolidWorks Training Files นะครับ จากนั้น unzip นะครับ แล้วกดโอเค จะมีทั้งหมด 27 ไฟล์ด้วยกันนะครับ ทีนี้ก็ close ไปนะครับ จากนั้นให้ไปดูที่ drive C นะครับ ที่ drive C ตรงนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ training file ตัวนี้อยู่นะครับ ที่ training file ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ฮะ SolidWorks Electrical 2D นะครับ นี่คือบทเรียนทั้งหมดที่เราจะได้เรียนกัน ตลอดการสอน Schematic นะครับผม